หลายๆคนก็บอกผมเหมือนกันนะ ว่าเหตุการณ์ยังไม่สงบ จะข้ามไปฝั่งนู้นทำไมวะ ไป ข้ามไปฝั่งรัฐกะเหรี่ยงกัน ไปเช้าเย็นกลับที่ฝั่งรัฐกะเหรี่ยง มาดูกันว่าวันหนึ่งวันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ความเชื่อ วัฒนธรรม ภาษา และการใช้ชีวิต จากคลิปที่แล้วที่เราเดินทางจากกรุงเทพไปสู่จังหวัดตาก ไปพักผ่อนที่บ้านเกเลฮิ นั่งฟังเพลงชิลๆกับวงวลิน ตอนนี้ก็เลยต้องตื่นเช้า เพราะว่าต่อจากเนี้ย ผมมีนัดกับใครบางคนไว้ และดูเหมือนจะสายด้วย
เริ่มได้อะไรดีพี่
เริ่มด้วยอะไรดีเริ่มด้วยที่ผมต้องขอโทษพี่ก่อน
อ๋อไม่เป็นไรครับ
<laughs> ขอโทษพี่ก่อนที่ผมมาสาย
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็รออีกคันหนึ่งก่อนเนาะอันนี้พี่ชื่ออะไรครับแนะนำหน่อยครับ
ครับ ชื่อประยูนครับผมชื่อประยูน
เป็นพี่ประยูนพี่ประยูนเป็นไกด์นำเที่ยว
ครับ รักเหลี่ยงครับฝั่งรักเหลี่ยงฝั่ง
อ๋อรัฐกะเหรี่ยงฝั่งรัฐกะเหรี่ยง
จังหวัดพระแอ่งเป็นประเทศพม่าเนาะแต่มันอยู่ในพื้นที่ของคนกะเหรี่ยงที่เป็นรัฐของกะเหรี่ยง
ครับ อ๋อเป็นรัฐของกะเหรี่ยงอ๋อ
ครับ แต่วันนี้จะมีแพรกันไว้ก็คือมีน้ำตก
ครับ
มีทุ่งเจดีย์
ครับ
ครับแล้วก็เจดีย์ขาวเจดีย์ทอง
อ่าอุ้ย
นะครับแล้วก็สถานที่เราต้องไปดูที่นู่น
ก่อนอื่นเราต้อง
นั่งเรือนั่งเรือ
ข้ามเรือนั่งเรือ นั่งเรือข้ามไปคนละ 20 บาท
นั่งเรือ นั่งเรือข้ามไป คนละ20 บาท
โอเค
อ่า
ได้ครับ
ครับ
แล้วเผื่อคนดูไม่รู้ว่าจะต้องแลกเป็นเงินพม่าไหมครับ
บางทีถ้าแลกเงินพม่ามันก็ใช้สะดวกกว่า
สะดวกกว่าอ๋อ
ใช่บางทีร้านค้าเขาไม่มีเงินทอนเงินไทยแล้วเราใช้เงินไทยเขาไม่มีเงินไทยที่จะทอนเราอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค8
อ่าครับ
โมงกว่าๆแล้ว
จะ9 โมงแล้ว
จะ9 โมงแล้ว
นัดไว้7 โมง
นัดไว้7 โมง โอ้ยตายแล้ว แหมอุตส่าห์ไม่กินเบียร์สายอยู่ดีครับมาแล้ว โอเคจอดข้างในเลยพี่ไปไป
<laughs> ผู้พี่เขาขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานหน่อยว่าเข้าไปเที่ยวในฝั่งนู้นนะครับ
เหมือนเช็คอินเช็คเอาท์
ใช่ใช่ใช่พี่
โอเคได้ครับ แล้วเดี๋ยวนี้ยังไงเราจะไปไหนก่อนนะผม
นี่มันต้องคุยกับหลายคนว่าจะจุดไหนใช่ไหมจะไปจุดไหนก่อน
อ๋อคุยหลายคนว่าอ๋อ มันเลือกได้มันเลือกได้ใช่ไหมครับอ๋อเลือกได้
ใช่เลือกได้ว่าเราจะไปจุดไหนก่อน เอาไปไกลที่สุดก่อน
ไกลสุดนี่คือกี่กิโลครับ
จุดแรกน้ำตก32โลตีไว้1ชั่วโมงแล้วก็ไปทุ่งเจดีย์30นาทีจริงๆอ่ะถ้ามันทางมันเหมือนบ้านเราเนี่ยมันจะก็จะไวใช่ไหมแต่นี่ทางมันขึ้นเขาขึ้นลงลงมันจะขับความไว80-90มันก็ขับไม่ได้ไงวิ่งได้แค่40-50ถ้าเป็นในไทยนี่แป๊บเดียว
อืม อ๋อ อืม อืม
แต่นี่โอ้ทางมันก็ขรุขระแล้วก็ตอนมันก็ดี
อืม อืมแล้วแต่เนาะ
ครับ
ครับผม
วิ่งไวก็ไม่ได้นะพี่บางทีมีวัวด้วยบางทีมีช้างอยู่ด้วย
มีช้างด้วย
ในจุดที่เราอยู่ตอนเนี้ย คือพม่าฝั่งรัฐกะเหรี่ยงครับ ติดกับตรงชายแดนไทย ตรงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นั่งเรือจากท่าเรือแม่ตะวอไปก็แป๊บเดียว มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ที่สามารถเที่ยวได้ภายใน1วัน และคนนำเที่ยวทริปนี้ก็คือ พี่ประยูน หลายๆคนคงจะจำได้จากคลิปที่แล้ว เป็นชาวปากากยออีกคนที่ยืนหล่อข้างๆพี่อาโปนี่แหละ ก็ยังมีคนถามผมนะว่าไม่กลัวสถานการณ์พม่าตอนนี้เหรอ ถึงได้ออกเดินทางข้ามไป
ที่ในเมืองเนี่ยเขารบกันแต่ตรงนี้เขาไม่รบกัน
ตอนแรกผมมีแผน จะไปนั่นแหละ
อ๋อ
ตั๋วเครื่องบินทำไมมันถูกจังก็เลยหาข้อมูลผมยังลบกันอยู่แต่ก็มีคนไปนะ
มี
แล้วผมจะไปเชเวดากองนะแต่เผอิญมาเจอตรงเนี้ยเจอวัดที่เนี้ยสวยมากเลย ก็เลยหาข้อมูลแล้วก็เจอเพจพี่อะ
ก็
อ๋อ
พยายามติดต่อยากมากเลย เมื่อวานนี้คือขับรถขึ้นมานะ ถ้าไม่ติดนะผมไปเชียงใหม่จริง
ผมก็มีบางอย่างที่สงสัยมากๆ ว่าทำไมตลอดเส้นทางถึงมีเจดีย์อยู่เต็มไปหมด
บางคนถามว่าถ้าในเขาใส่อาทิตย์กระดูกอะผมไม่ใช่
อ๋อ
บางคนเขาไม่รู้อะ
อ๋อก็คือสร้างเอาไว้
ใช่ใช่
เฉยๆอ๋อ
เออ แรงศรัทธาของศาสนาพุทธอะ
อ๋อก็คือจะมีลายทางตลอด
มีตลอดครับพี่แล้วก็บนภูเขาก็มีเราดูแล้วมันคือมันเป็นไปไม่ได้อะที่จะไปถ้าจะขึ้นไปสร้างได้ไงเนี่ยทางขึ้นก็ไม่มีแต่มันก็มี คนที่สำรวจเส้นทางอ่ะ เขาก็ขึ้นไป
อ๋อโหเยอะมาก
เนี่ยด้วยแรงศรัทธาจิตศรัทธาของชาวบ้านถึงทำให้มันเกิดอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือทำถนนเพิ่มเหรอครับ
ครับเนี่ยล่าสุดมีบัวตกไปตรงนี้10ตัวตายเกลี้ยง
วัวตกลงไป
ใช่รถ6ล้ออ่ะ
หกล้อโอ้โห
<laughs> ทั้งรถทั้งบัวไปหมดเลยไม่มีรอดสักตัว
อันนี้ร้านข้าวใช่ไหมครับ
ครับร้านข้าวครับ
อ่า
อันนี้ร้านไทยฟู้ดเจ้าของร้านเคยไปอยู่กรุงเทพ5 ปีแล้วก็ไปอยู่มาเลเซีย8
อืม
ปี
โอ้โห
แล้วก็กลับมาเปิดร้านที่นี่
โอ้โห
เราสามารถสั่งกับข้าวอาหารตามสั่งก็ได้ข้าวราดแกงก็ได้
อ๋อ
ข้าวราดแกงอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
เงินไทยได้ไหมครับ
เงินไทยได้พี่
โอเค
อันนี้นะครับเบียร์เมียม่า เอาไหมพี่
ยังไม่ทันครึ่งวันเลย จะกินเบียร์ซะและ
โอ้โห สวยงามอันแน่
ครับ
<laughs> แต่หัววันเลย นี่ ปฏิทิน ชาวกะเหรี่ยง แต่ที่น่าสนใจคือ นี่ Avenger Assemble พี่ครับวันนี้ชื่ออะไรครับ
วัดตะกอครับมหาเจดีย์ตะกอ
วัดตะกออ๋อ มหาเจดีย์ตะกอ
ครับข้างในมันจะมีเรื่องราวของพระพุทธเจ้าประวัติพระพุทธเจ้าถ้าเป็นภาษาพม่านี่ชื่อวัดปีซาลีเอ
ปิซาเลีย
ครับระยะเวลาการสร้างประมาณ4 ปีเสร็จเมื่อ2022อ่ะ
อ๋อ เฮ้ยเร็วเร็วเหมือนกัน
ครับ4 ปีปีนี้ปีที่5ก็คือปรับปรุงไปเรื่อยๆคือทำต่อเรื่อยๆใช่ตอนนี้ก็ทำอยู่นี่ยังไม่เสร็จเลยครับ
อ๋อ จนวันนี้ก็ทำอยู่ อ๋อ
ไม่ได้เสียงวะ
อ๋อ เออเนาะนี่ไง
ตอนเจียอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย ตัดกันมันเลยตอนเนี้ย
เขาของที่นี่ที่เขาสร้าง
อ๋อตอนที่เขาสร้าง
ใช่ นี่ครอบครัวนี้ครับ
อ๋อ อ๋อมีเป็นรูปใหญ่เลย
อ่ะครอบครัวนี้เป็นคนสร้าง เมื่อก่อนหลวงพ่อนี่องค์นี้ที่ท่านเมื่อก่อนท่านมีชีวิตอยู่คือท่านกินเจที่ผมบอกอะระหว่างทางที่เจดีย์คือท่านเป็นคนสร้างถนนอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ อ๋อที่เจดีย์เยอะๆใช่ไหมครับ
ใช่เจดีย์เยอะแล้วก็ถนนอะไรเนี่ยท่านเป็นคนสร้างหมดเลย
อ๋อ
ครับที่ผมบอก
ถ้าจะให้เล่าทั้งหมดโดยย่อว่าหลวงพ่อที่ไกด์พูดถึงคนนั้นเป็นใคร หลวงพ่อองค์นี้มีชื่อว่าพระอุทูสนะ เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศพม่า เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ มีบทบาทในการสร้างสันติภาพระหว่างทหารรัฐบาลพม่า กับฝ่ายกองกำลังชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยง BGF และ DKBA ถ้าสังเกตข้างทางสิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนาล้วนเกิดมาจากบารมีของพระอุทุสนะทั้งนั้น
คือพี่เต้ยที่เนี่ยคือมันจะต่างจากบ้านเรานิดหนึ่งก็คือ ของเขามันจะมีความเป็นการ์ตูนอะเส้นมันดูมีความดูง่ายมีความสีแบบในหนังสืออะ
อ่า
เอออะไรอย่างนั้นอะ
เหมือนวรรณคดีไทยอะไรเงี้ย
ใช่อะไรอย่างนั้นเลย โอเคทุกคนเช็คท่า3 2 1 ตรงนี้คือที่ไหนครับ
โต้แตกรอครับ
โตแต่ปลอแปลว่า
เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยมันมีแบบสะพานแล้วมันขาดสะพานไม้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันขาดเขาเลยตั้งชื่อไปอย่างนั้น
อ๋อโตแต่ปลอแปลว่าสะพานขาด
ครับอันนี้มันเป็นเขตวัดหมดเลยนะตัวเนี้ยเป็นวัดหมดเลยเมื่อก่อนมันเป็นที่ของชาวบ้านแล้วทีเนี้ยทางวัดเขาก็ซื้อ
อ๋อ เขาซื้อ
เขาซื้อเขาบางคนก็ซื้อด้วยบางคนก็ถวายให้กับวัดด้วย
ส่วนใหญ่คนที่มาที่เนี่ยเขาชอบมาทำอะไรกันครับมาถ่ายรูป
ตัวเนี้ยมันเป็นสถานที่กินเจ
อ๋อสถานที่กินเจ
ใช่คนเมาคนถือเหล้าถือเบียร์เข้ามาไม่ได้ต้องกินเจอย่างเดียวที่นี่เพราะหลวงพ่อรูปเดียวที่มรณภาพเมื่อก่อนท่านก็มาทำที่นี่
อืมอืม อ๋อมาทำที่นี่
ใช่ จิตศรัทธาแล้วแต่เราจะใส่เท่าไหร่10 บาท5
อ๋อ
บาทก็แล้วแต่ไม่ได้บังคับ
อ๋อโอเคครับ
แต่เส้นสายนี้คือสายสิญจน์เนี่ยต้องกินเจนะถ้าใส่นะ
อื
ใช่ใส่ได้แต่ถ้าเราจะกินข้าวเนี่ยถ้าเรากินเนื้อเราต้องถอด
ม อ๋อ อ๋อ
ว่าถอดก่อนดีกว่า
โอเค
ตอนเช้าก็กินเนื้อมา
ตลอดรูทการเดินทางของไกด์ก็จะพาไปดูสินค้าพื้นบ้าน วิถีชีวิต แม่น้ำสาละวิน ที่เป็นแม่น้ำกั้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่า และวัดจีพยาที่จะเปิดให้คนเข้าไปไหว้แค่รอบนอกเท่านั้น เพราะข้างในเต็มไปด้วยของจากพระราชวัง
โหพี่ โคตรสวย
ครับ
สวยมากอันนี้ชื่อทุ่งเจดีย์เจ้าสา
สวย เจ้าสา
เจ้าสา
ครับ
มีคำแปลไหมครับ
เขาเจ้าสาคือเจ้านี่เป็นแผ่นหินนะแผ่นหินศิลันจรึกเนี่ยแผ่นหิน
แผ่นหิน ที่เจดีย์มีแบบเป็นร้อยๆอย่างเงี้ยนี่คือโอเค
คือหลวงพ่อท่านไปเห็นที่ภูการเนาะ
ผู้การ
ไปเห็นที่ภูการที่ในตัวพม่า ท่านก็เลยมาสร้างที่นี่
อ๋อ อ
มาประดิษฐ์
ืมตอนแรกผมก็คิดว่าเออเป็นทุ่งเจดีย์เป็นร้อยๆนี่เขาแบบว่ามันเก็บอะไรไว้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไหมครับอ๋อเป็นเรื่องปกติ
ไม่ครับไม่ใช่ สมมติว่าถ้าคนศรัทธาใช่ไหมถ้าคนที่อยากจะทำบุญตัวนี้อยากจะสร้างเจดีย์ตรงนี้สมมติว่า 4-5 คนรวมเงินกันอย่างเงี้ยซื้อยอดบ้างซื้อตรงไหนปูนบ้างใครก็ทำบ้างมาบริจาคแล้วก็
อ๋อ
ท
อ๋อเหมือนบริจาคแล้วก็เหมือนแบบว่าเราทำได้
ำได้
อ๋อ
สมมติว่าเรามีงบพอที่เราจะให้เขาสร้างเราทำบุญตรงนี้เหมือนว่าเราได้สร้างเจดีย์แล้วไปองค์หนึ่ง
อา
คนเขาสร้างกันนี่วันหนึ่งทุ่งเจดีย์เนี่ยเขาใช้ในการหุงข้าวเนี่ย2 กระสอบครึ่ง
2กระสอบครึ่ง
คนงานให้คนงานกินนะครับ
เพื่อได้ทั้งหมดนี้
ใช่นะใช่
โอ้โฮ
มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งอะไรมาช่วยกันทำ
โอ้โฮ
หนังสือนี่เขาเรียกว่าลีตลาเนี่ย
ลิตรัญญา
เนี่ย
ง่าง่า
ลีตลาเนี่ย คนพม่าจะอ่านไม่ออกเฉพาะคนกะเหรี่ยงที่ได้เรียนหนังสือถึงจะอ่านออก
ได้เรียนภาษานี้
ได้เรียนภาษานี้อันนี้คือหลวงพ่อท่านดึงขึ้นมาภาษากะเหรี่ยงมันจะมีอยู่ 2-3 พันภาษาเนาะ
ครับ
ที่เป็นแต่ตัวหนังสือไม่เหมือนกันอันนี้ตัวหนังสือเหมือนกับพม่านะแต่คนพม่าอ่านไม่ออกอันนี้คือลีชอแวะ
อ๋อเป็นอีกภาษาหนึ่งเลยเหรอครับ
อีกภาษาหนึ่ง
อ้าว
อันนี้ลีชอแวะลีเกิดก็หลวงพ่อท่านคิดค้นขึ้นมาเพราะพวกนี้มันอยู่ตั้งแต่สมัยอดีตการที่แล้วคือหลวงพ่อท่านดึงขึ้นมา
ในแต่ละแผ่นเนี่ยเนื้อหามันเขียน ในเรื่องอะไรประมาณไหนครับ
ประวัติศาสนาพุทธนี่นะครับ ครับ
พระไตรปิฎก
ใช่ใช่
แต่จะบันทึกบนแผ่นศิลาแล้วก็มีเป็นร้อยๆแผ่นเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ในมุมคนไทยคิดว่าเนี่ยพอมีเยอะๆเนี่ยมันสวยดีแต่ว่ามันดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่ากลัวครับคือบางคนเขาคิดว่าการสร้างเจดีย์นี้เขาคิดว่าใส่อัฐิกระดูกหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ปลัดกะเหรี่ยงนี่ไม่ใช่ถือว่าเป็นชีวิตประจำวันของพวกเขา
ไม่ใช่ ใช่
อ่า
มันมีมันแม่ค้าแถมให้ผมกระป๋องหนึ่ง
เอาเลยพี่กินเลย
โอ้โห
อันนี้ของพี่สองกระป๋อง
สุดยอดครับ
อันนี้คือเย็นแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เย็นละเย็นแค่นี้เหรออันนี้ของพี่100ครับ100 4กระป๋อง
ก่อนกลับขาดไม่ได้
อันนี้
ระหว่างขากลับก็แวะซื้อเบียร์เมียนมาตั้งวงเฮฮาหลังรถตามภาษาผู้ชาย ก็แปลกดีนะ เราก็นั่งหลังรถเบียดกันตั้งหลายชั่วโมง เพิ่งจะมาสนิทขึ้น ก็อีตอนเปิดเบียร์ชนแก้วกันนี่แหละ
โอ้โหพี่โคตรสวยอ่ะคือมันมีแบบว่าช่วงแบบน้ำแห้งบ้างไหมฮะหรือว่ามีตลอดเลย
ไม่มีพี่แต่น้ำมันจะลดหน่อยนึง
นี่ อ๋อน้ำจะลดนิดเดียว
ใช่พี่
เอาอย่างนี้หน้าฝนก็หนักกว่านี้ใช่ไหมครับ
โอ้โหน้ำมาถึงเนี่ยพี่
น้ำถึงนี่เลย
ใช่
โอ้โหนี่มันก็จะหมดฝนแล้วก็ดูน้ำดียังแบบยังตกขนาดเนี้ย
มาถึงพื้นเนี่ย ครับ
โอ้
เขามาเล่นกันทุกวัน
เล่นทุกวันอ๋อ
คนไทยไม่มาหรือว่าที่อื่นไม่มาคนที่นู่นเขาก็ขึ้นมาเล่น
อ๋อก็เล่นน้ำมาเล่นน้ำมันหยุดอะไรอย่างงี้พักผ่อนอ๋อ
เขาก็ขึ้นมาเล่นไปแล้ว ใช่ใช่ ใช่พี่ เล่นเสร็จแล้วก็กลับ
โอ้ยดีอ่ะ อ้าวไกด์กู <laughs> โอ้โหไกด์กูผีเสื้อเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยมาเวคล่องซะแล้วเป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งไกด์แล้วก็เป็นว่ายน้ำทีมชาติกะเหรี่ยงนะฮะ <laughs> ดูสิไม่ถึง3 วิเขาถึงโขดหินแล้วอันแน่
หลังจากที่วันเนี้ยวุ่นวายเหนื่อยล้ามาทั้งวัน ก็ขอใช้เวลาที่เหลือ enjoy กับการเล่นน้ำที่นี่ มานั่งทบทวนการเดินทางทั้งหมดที่ผ่านมา ทุกอย่างมันยังคงดูเกินตัวไปสำหรับผม อย่างการที่ชาวบ้านพากันขึ้นไปสู่ยอดเขา เพื่อก่อร่างสร้างเจดีย์ขึ้นมา ที่มีค่าจ้างเพียงแค่กาแฟซอง และข้าวไม่กี่กระสอบ ผมอาจจะไม่สามารถทำได้ถึงขั้นนั้น แต่ผมคิดว่าผมสามารถหยิบบางส่วนมาใช้ในชีวิตของผมได้ อาจจะเปรียบกับเป้าหมายในชีวิตหรือความฝัน ที่เราอาจจะมีจังหวะที่ท้อไปกับมัน หรือรู้สึกว่ามันยากเกินไปจนทำไม่ไหว แต่ถ้าคุณมีแรงศรัทธา ไม่ว่าภูเขาที่เปรียบเสมือนอุปสรรคมันจะชันมากแค่ไหน สักวันคุณจะมีเจดีย์เป็นของตัวเอง
เด็กค่ะ 3 2 1
จะง่ายหรือยากแค่ไหน ขอเถอะจงมีศรัทธา